สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็ยังคงอยู่ในเรื่องของ การเขียนแผนภาพของ UML diagram นะครับเพื่อที่จะออกแบบซอฟต์แวร์นะครับ โดยในขั้นตอนนี้ครับเราจะทำความรู้จักนะครับในเรื่องของ Class Diagram นะครับว่ามี รูปแบบหน้าตาเป็นยังไงในการที่จะออกแบบ Class นะครับสำหรับการทำงานของซอฟต์แวร์ สำหรับ Class Diagram ครับความหมายก็คือแผนภาพนะครับที่จะแสดง Class แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่าง Class ที่ระบบนั้นสนใจ ทะเบียนนักศึกษาโดยทั่วไปนะครับก็จะมีคลาสที่เกี่ยวข้องก็คือคลาสของนักศึกษา เจ้าหน้าที่ที่รับลงทะเบียนนะครับการลงทะเบียนหลักสูตรหรือว่าการชำระเงินเป็นต้น ซึ่งการระบุคลาสและ Object นะครับอาจจะ สามารถที่จะให้เราได้คลาสพื้นฐานแล้วก็ Object นะครับที่เราจำเป็นที่จะต้องมีหรือว่าใช้งานในตัวโปรแกรมหรือตัวซอฟต์แวร์ ซึ่งเราสามารถที่จะระบุให้ชัดเจนได้ว่าสิ่งใดคือคลาสและสิ่งใดก็คือ Object นะครับจากแผนภาพนี้ครับ ซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ของคลาสนะครับ ความหมายก็คือจะมี 1 รูปนะครับหรือว่า 1 กล่องนี้ก็จะมีส่วนประกอบด้วยกันอยู่ 3 ส่วนนะครับก็คือส่วนแรกคือ class name class name ก็เป็นชื่อของ class ยกตัวอย่างเช่นนะครับ class name ก็จะถูกเขียนอยู่ข้างบนสุด ในที่นี้ก็คือ class customer นะครับ สำหรับกล่องทางด้านขวามือนี้ครับ class นี้ก็คือ class ของ account และสำหรับกล่องทางด้านล่างนี้ครับก็คือ class ของ transaction เป็นต้น ส่วนที่ 2 ของ class diagram นะครับก็จะมี attribute นะครับ attribute ก็คือคุณลักษณะของ class ยกตัวอย่างเช่น class customer ในกล่องนี้ครับก็จะมี attribute ประกอบไปด้วย first name last name card name pin account สำหรับ class ของ account ครับก็จะประกอบไปด้วย attribute นะครับ number balance transaction และสำหรับ class ของ transaction ครับก็จะประกอบไปด้วย transaction ID transaction date transaction time transaction type account amount post balance เป็นต้น ส่วนที่ 3 ครับก็คือ operation หรือ method นะครับซึ่งก็คือ เมื่อนำไปสร้างเป็น object แล้ว object นั้นสามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่นนะครับจะถูกเขียนอยู่ทาง ด้านล่างนะครับต่อจากในส่วนของ attribute นะครับ ซึ่งก็จะมีเครื่องหมายวงเล็บเปิดและวงเล็บปิดคู่กันนี้นะครับในที่นี้ก็หมายถึง operation หรือว่า method นะครับว่า class นั้นสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างยกตัวอย่างเช่น class customer ครับก็สามารถที่จะ verify password ได้ class ของ account ครับก็สามารถที่จะ deposit นะครับ withdraw update account ได้นะครับ ซึ่งก็จะถูกเขียนในลักษณะของ method นะครับ ส่วน class ของ transaction นั้นไม่มี method อะไรประกอบอยู่นะครับ ซึ่งนี่ก็คือจากสัญลักษณ์นะครับ เราก็จะได้ทั้งชื่อ class attribute operation นะครับ ในการที่จะวาดหรือว่าออกแบบนะครับ ตัว แผนภาพไดอะแกรมของ class diagram นี้นะครับ ซึ่งก็เป็น องค์ประกอบหนึ่งนะครับในเรื่องของ UML หรือว่าการออกแบบซอฟต์แวร์ด้วยการใช้แผนภาพของ Unified Modeling Language เราจะเห็นนะครับว่าแต่ละแผนภาพก็จะมีการลากเส้นมาหากันนะครับ เส้นนั้นก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง Object หรือว่า Class นะครับ ในลักษณะของ 2 ทิศทาง ว่ามีความสัมพันธ์กันยังไงบ้างนะครับ Customer นะครับ 1 คนอาจจะ มีความสัมพันธ์กับสามารถที่จะมี Account ได้หลาย Account และ Account 1 Account ครับก็สามารถที่จะมี Transaction ได้หลาย ๆ Transaction นั่นเองนะครับนี่คือความสัมพันธ์หรือว่าเส้นของความสัมพันธ์ คล้ายๆกับลักษณะของความสัมพันธ์ในฐานข้อมูลหรือว่า Database สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบเรื่องของ Class Diagram เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ